สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถนะครับ โตโยต้า Camry Hybrid นะครับมาทำการขัดเรื่องของสีรถนะครับ เพราะว่าลูกค้านะครับไป อ่า ตรงนี้นะครับมีรอยนะครับ อ่า แล้วก็สามารถขัดให้หายได้นะครับ นะครับ ก็ตามที่ได้นะครับ ถ้าลงลึกมากก็นะครับอาจจะไม่หาย แต่ก็ดีขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับ โอเคตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ โอเคนะครับ ก็ด้านหลังนะครับสเกิร์ตนะครับหนึ่งจุดนะครับ โอ้เราทำการขัด สีให้ใหม่ทำให้กลับมา เป็นสีขาวสวยเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ Camry Hybrid
บางคนชอบใส่ทองเยอะบางคนใส่เพชรเม็ดเดียวแพงๆจบ
ครับรอยตรงประตูก็หายไปแล้วนะครับตรงแก้มนะครับ เดี๋ยวนะครับประตูหน้านะครับ หน้าขวานะครับ ก็กำลังเก็บรอยตรงสเกิร์ตนะครับ
รอผิดตัวสักหน่อย
นี่ครับก็เป็นการขัดสีนะครับรถรอยขีดข่วนครับ ก็ ถ้าเป็นรอยแบบนี้ก็ไม่ต้องทำทำสีใหม่นะครับ ก็ขัดแล้วก็หายแล้วนะครับโอเคไม่จำเป็นต้องทำสีใหม่นะครับ เพราะว่ารถไม่ได้ขูดลึกขนาดนั้นนะครับครับ โอเคนะครับ ก็ทำการเก็บรอยนิดหน่อยนะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับการนะครับลบรอยนะครับขีดข่วนหรือว่าการขัดสีรถนะครับนี่ครับ ก็นะไม่จำเป็นต้องทำสีใหม่นะครับ ถ้ารอยถลอกยังไม่ถึงเนื้อสีจริง ๆ นะครับเราก็ทำการขัดแล้วก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับนี่นะครับ ก็ปกติก็จะมีหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้นะครับ อันแถวนี้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ นะครับตรงนี้หนึ่งจุดนะครับโอเคแล้วการขัดแล้วก็ หายเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับนี่ครับ โอเคหายแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ สำหรับลูกค้าได้ครับที่มีรอยขีดข่วนนะครับ แบบนี้ครับก็สามารถมาขัดสีที่เราได้ไม่ต้องไปทำสีใหม่นะครับ ก็ ครับติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้า ครับ